วันนี้นะครับฟิวก็แวะมาที่นี่เลยฮะเป็นหอสมุดปราการนั่นเองครับ ซึ่งก็ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะข้างหลังเราก็จะเป็นทางเข้าไปนิทรรศการนะฮะเดี๋ยวจะเข้าไปชมข้างในครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่าครับไป
ที่นี่นะครับคืออุทยานการเรียนรู้และหอชมเมืองสมุทรปราการนะฮะเป็นจุดเช็คอินใหม่ของเมืองสมุทรปราการที่สร้างขึ้นบนพื้นที่กว่า 13 ไร่ เปิดให้บริการวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะฮะตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าไปจนถึง 5 โมงเย็นเลยครับ
พอเราเข้ามาในส่วนของหอนิทรรศการนะฮะเขาก็จะแจกเป็นนี่ครับเป็นพวงกุญแจนะครับที่ ดูน่ารักน่ารักนะครับว่าเป็นที่ระลึกนั่นเองครับทุกคน นี่ฮะอันนี้จะเป็นสมุดนะครับที่บอกสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนั่นเองฮะทุกคน
ด้วยตัวอาคารนะฮะมีความสูงประมาณ 179 เมตรนะฮะทำให้เราเนี่ยสามารถรับชมวิวเมืองสมุทรปราการได้แบบ 360 องศาเลยครับ โดยเราสามารถเดินชมวิวนะฮะโดยรอบเนี่ยได้ที่ชั้น 23 นะครับ แล้วก็จะมีกล้องส่องทางไกลให้บริการด้วยนะฮะ วันไหนที่ฟ้าใสๆหน่อยเนี่ยก็จะได้วิวที่สวยมากๆเลยครับ
ตอนนี้นะฟิกก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 23 ของหอสมุทรปราการแล้วนะฮะ บรรยากาศที่ได้นะฮะก็จะประมาณนี้แหละทุกคนคือเป็น circle นะฮะแบบ 360 องศากันทีเดียวเดี๋ยวทุกคนเราจะให้ทุกคนไปชมบรรยากาศกันครับ ซึ่งจริงๆทุกคนนะฮะถ้าเกิดว่าเรามาวันที่ฟ้าโปร่งๆแบบนี้นะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของ ที่นี่เนี่ยว่าค่อนข้างจะเป็นวิวที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะคือถ้าอย่างวันที่ฟ้าโปร่งเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าบรรยากาศของหอที่นี่เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถ take view นะของกรุงเทพได้แบบเต็มที่แบบนี้เลยฮะเหมือนข้างหลังผมแบบนี้เลยครับทุกคน
ในขณะที่ชั้น 25 นะฮะก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของนิทรรศการเทิดพระเกียรตินะครับให้เราสามารถเดินชมพร้อมกับดูวิวสวยๆได้เลยครับ
นี่ก็จะเป็นการจัดแสดงโชว์นะฮะเป็นเหมือนหอนิทรรศการนะฮะก็จะมีการพูดถึงเรื่องราวประวัติของคนสมุทรปราการนะฮะทุกคนก็จะว่ามีการทำการเกษตรอะไรนะฮะมีการปลูกต้นไม้หรือว่าทำอาชีพอะไรนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหอนิทรรศการทั้งหมดเกี่ยวกับจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ
และอย่างที่บอกนะฮะว่าที่นี่เนี่ยคืออุทยานการเรียนรู้นะครับเขาก็จะมีบริการนะครับให้เราเข้าไปชมนิทรรศการร้อยเป็นเรื่องของเมืองปากน้ำกับประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ
ขออาสาพาทุกท่านค่ะรับชมเรื่องราวความเป็นมาของเมืองหน้าด่านแต่ละยุคสมัย ที่มีชื่อว่าปากน้ำสมุทรปราการค่ะ จะเป็นการจำลองเมืองนิวอัมสเตอร์ดัมค่ะ เมืองท่าหน้าด่านทางการค้า ศูนย์กลางการติดต่อค้าขายค่ะ และคลังเก็บสินค้าในช่วงกรุงศรีอยุธยานะคะ
ซึ่งจะมีบริการนะครับให้เข้าชมทั้งหมด 16 รอบต่อวัน โดยเราสามารถลงทะเบียนเข้าชมเนี่ยรอบละ 20 คนได้เลย ใช้เวลาในการเดินชมเนี่ยประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นครับ ซึ่งบอกได้เลยฮะว่าที่นี่เขาทำดีมากๆครับ ทั้งเรื่องราวแล้วก็แสงสีเสียงเนี่ยออกมาที่สวยงามทันสมัยมากๆ ที่สำคัญก็คือแอร์ข้างในเนี่ยเย็นสบายเลยทีเดียวครับ ในส่วนจุดนี้นะฮะฟิแบบได้ลองนั่งกระเช้าลอยฟ้าจำลองนะครับที่ในอนาคตเนี่ยเขาจะมีการสร้างกระเช้าลอยฟ้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะ ซึ่งมองว่าดีมากๆเลยนะครับที่เราจะได้นั่งกระเช้าลอยฟ้าชมวิวสวยๆของแม่น้ำเจ้าพระยา และแถมจะได้เป็นแลนด์มาร์คใหม่ในอนาคตที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเลยทีเดียวครับนอกจากภายในอาคารแล้วนะฮะนอกอาคารเขาเนี่ยยังมีสวนไดโนเสาร์ที่เราสามารถเดินชมหรือว่าถ่ายรูปนะฮะกับไดโนเสาร์จำลองเนี่ยที่มีขนาดเกือบเท่าของจริงด้วยนะฮะ ถือเป็นจุดเช็คอินที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ สามารถจะพาครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยมาเดินเล่นกันได้ เดินชมประวัติศาสตร์ของเมืองปากน้ำอีกหนึ่งที่เลยครับ ใครว่างๆเนี่ยก็ลองแวะมาได้นะฮะครั้งหน้าเนี่ยฟิจะพาไปไหนอีกฝากติดตามกันไว้แล้วกันนะครับ วันนี้ไปแล้วขอเพื่อนๆทุกคนมีความสุขกันมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ